ผมก็เพิ่งมารู้ตอนตอนที่พวกเราคุยกันในกลุ่มนะว่าไอ้เล่มเขียวเนี่ยมันมันมีแค่คนเดียว เออ
ฮะ เพราะแต่มันจะบอกว่าเราเป็นสมาชิก ในนั้น แต่เราไม่
อ่าในในในเล่มจะมีบอกใช่ไหมว่าเราเป็นสมาชิกด้วยหรือยังไง
ไม่เราเช็คเราเช็คดูอะใส่เลขบัตรประชาชนลงไป
ในหน้าเว็บ อ๋อในระบบใช่ไหมในระบบใช่ไหม
มันจะขึ้น ครับผมมันจะขึ้นประมาณเนี้ยสมมติเป็นชื่อแม่ผมก็เป็นสมาชิกของ นางจุดๆๆประมาณเนี้ย
อ่าโอเค ก็แสดงว่าในในสมุดสีเขียวจะไม่มีชื่อเรา
ของ ไม่มีครับ
ต้องการเพื่อนสอบถามปัญหาสมัครงานเกาหลี visa E แปด เชิญมาเข้ากลุ่มไลน์ที่ Lungnoi ได้สร้างไว้นะครับ และพิเศษสุดในกลุ่มนี้สามารถ live talk พูดคุยกันสดๆได้เหมือน Clubhouse เลยนะครับ สิทธิพิเศษนี้ทางกลุ่ม Lungnoi ได้รับสิทธิ์จากทางไลน์ให้สามารถเปิด Open Chat พูดคุยกันสดๆได้ ซึ่งในประเทศไทยมีเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นที่ทางไลน์เขาให้สิทธิ์นี้ กลุ่มรับได้แค่ ห้าพัน คนนะครับ ช้าหมดอดเข้าไม่รู้เลยนะ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ จากการที่ช่อง Lungnoi ได้ทำคลิปนะครับ ออกสื่อต่างๆที่ Lungnoi มีอยู่ ปรากฏว่าได้มีข้อคำถามนะครับ สอบถามเข้ามาตามช่องทางต่างๆ ซึ่ง ผมยอมรับนะครับว่าผมมีเวลาที่ไปตอบน้อยนะครับ เพราะผมต้องทำงานประจำ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ว่าหากผมไม่ได้ตอบสามารถเข้ามากลุ่มไลน์นะครับ ที่ผมได้สร้างไว้เพื่อจะมาพูดคุยสอบถามปัญหาได้นะครับ โดยกลุ่มไลน์ที่ผมได้สร้างไว้ ผมได้สร้างกลุ่มแยกออกมานะครับ ให้เฉพาะคนที่ต้องการสอบถามในเรื่องสมัครงาน visa E แปด ที่จะไปทำงานเกาหลี ซึ่งก็มีการพูดคุยกันบ้างแล้วนะครับ ในกลุ่มตอนนี้มีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าคน และผมได้ทำการนะครับ ทดลองพูดคุยกันสดๆใน ฟังก์ชันของ Live Talk นะครับ ซึ่งทาง ไลน์ นะครับ ได้อนุญาตให้ทางกลุ่มที่ Lungnoi สร้างนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ผมมีกลุ่มเยอะแยะนะครับ ทั้งกลุ่มอิสราเอล กลุ่มญี่ปุ่น กลุ่ม ทำงานเกาหลีนะครับ ผมได้ทำไว้ สามารถที่จะไลฟ์สดได้ทุกกลุ่มเลยนะครับ ซึ่ง ในประเทศไทยนะครับได้รับสิทธิ์นี้เพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นก็ถือว่าเราจะได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับอารมณ์มันเหมือน Clubhouse นะครับที่ ท่านไม่ต้องแสดงตัวตนนะครับท่านใช้ชื่อตอนที่เข้ากลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้เลยมันจะไม่ยุ่งกับ ไลน์ปกติของท่านนะครับจะไม่เห็นหน้านะครับ จะได้ยินแต่เสียงพูดคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นส่วนตัวสูงเนาะดังนั้นใครมีข้อคำถามต้องการพูดคุยก็เชิญเข้ากลุ่มได้นะครับผมจะเปิด Live Talk เป็นช่วงๆนะครับต้องดูว่าช่วงไหนมีเหตุการณ์อะไรสำคัญนะครับก็จะเปิดให้มาพูดคุยนะครับหรือคนในกลุ่มต้องการเรียกร้องให้เปิด Live Talk นะครับผมก็จะเปิดขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็หากมีการรับสมัครออนไลน์ขึ้นมาจริงๆนะครับทางช่อง Lungnoi ก็จะทำคลิปสอนเพื่อสมัครไปทำงาน Visa E8 ให้ด้วยนะครับผมจะแจ้งลิงก์คลิปไว้ที่กลุ่มนี้ด้วยนะครับทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับการรับสมัครแล้วก็แนะนำวิธีการสมัครที่ช่อง Lungnoi จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ วิธีการเข้ากลุ่มนะครับท่านก็ทำการแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับแล้วก็สแกนเข้ากลุ่มได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่ถนัดในการที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านก็กดลิงก์แล้วเข้ามาได้เลยนะครับ แต่นะครับมันจะมีรหัสเข้ากลุ่มนะครับ ผมจะไม่พิมพ์รหัสลงในนี้นะครับเพราะรหัสเข้ากลุ่มตัวนี้มันเข้าทุก แชทที่ Lungnoi ได้สร้างไว้ดังนั้นใครที่อยากจะเข้ากลุ่มต้องฟังรหัสจากที่ Lungnoi บอกนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หากคุณมาดูคลิปทีหลังแล้วคุณต้องการเข้ากลุ่มแล้วรหัสมันไม่ถูกต้องนะครับ ท่านจะต้องไปฟังคลิปอื่นนะครับที่ Lungnoi จะแจ้ง รหัสนี้ให้ทราบนะครับเพราะว่า บางทีมันมีมิจฉาชีพหลุดเข้ามานะครับรหัสมันหลุดไปถึงมิจฉาชีพมันก็ จำเป็นที่ผมจะต้องเปลี่ยนรหัสนะครับสำหรับรหัสเข้ากลุ่มในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเลขสี่ตัวนะได้แก่เลขเจ็ดแปดสองหก ฟังอีกครั้งนะครับเลขเจ็ดแปดสองหก ไม่ได้ใบ้หวยนะครับแต่ถ้าใครเอาไปเล่นถ้าถูกก็ เอามาโดเนทให้กับช่อง Lungnoi ด้วยนะครับจะยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ให้ทุกคนรีบเข้ามานะครับเพราะกลุ่มรับได้จำนวนจำกัดแค่ ห้าพัน คนนะครับถ้าเกินกว่านี้ไปก็จะเข้าไม่ได้แล้วนะก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับผมต้องการให้ข้อมูลที่ถูกต้องถูกกฎหมายนะครับเพราะว่า ในการสมัครไป Visa E8 ตอนนี้มีมิจฉาชีพหลอกลวงเยอะแยะไปหมดนะครับ ถ้ามาพูดคุยที่กลุ่ม Lungnoi รับรองท่านไม่โดนหลอกแน่นอน เพราะว่าผมควบคุมเองนะครับหากใครเป็นมิจฉาชีพแล้วเข้ามาเชิญออกไปได้เลยนะครับ เพราะกลุ่มนี้มีแอดมินนะครับดูแลตลอดนะครับ ท่านเข้ามาก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ผมก็เตะท่านออกได้อยู่ดี ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับแล้วพบกันในกลุ่มนะ